เมื่อเรามาถึงบทที่สิบสาม เรามาถึงผู้วินิจฉัยหลักคนที่เจ็ดคนสุดท้ายคือซัมสัน และในความคิดเห็นของผมเองผมคิดว่าเรื่องราวนี้เป็นน่าสนใจมากที่สุด แล้วมากกว่านั้น เป็นเป็น เรื่องราว ที่ที่ในการเขียนเป็นยาวที่สุดเป็นนานยาวที่สุด จะเป็นสี่บทบทที่สิบสามถึงบทบทที่สิบหก และน่าจะเป็นเรื่องราวยาวที่สุดเพราะว่า หลายคนเคยสังเกตว่า เรื่องราวของสามสารเป็นเรื่อง จริงเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมชีวิตของสามสารให้เป็นเหมือน อุปมา หรือคำเปรียบเทียบ กับชนชาติอิสราเอล ในช่วงเวลา ผู้วินิจฉัย หมายถึงว่าอะไร สิ่งที่เราเห็นใน ชีวิตของสามสารแล้วก็นิสัยของสามสันสามสารเป็นเหมือนเปรียบเทียบกับไม่ใช่สามสันเท่านั้น แต่เป็นนิสัยเป็นประสบการณ์เป็นการกระทำของชาวอิสราเอลทั้งหมดเป็นเหมือนว่าเขาเป็นตัวอย่างเขาเป็นรูปแบบ ของอิสราเอล ที่ออกใน ประสบการณ์ของคนหนึ่งชื่อสามสัน มีหลายคนที่เคยเปรียบเทียบ ชีวิตของสามสันกับประสบการณ์ของอิสราเอลแบบนี้กอกายในโน้ตของเราถูกแยกออกเพื่อรับใช้พระเจ้าตั้งแต่เกิด เช่นกันกับอิสราเอล พระเจ้าทรงเลือกอิสราเอลเพื่อเป็นเหมือนผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นคนที่จะจะแสดงความรอด จะแสดง ประชาชนประชากรประชาชนที่เชื่อในพระยาเวห์ควรมีนิสัยอะไรควรมีลักษณะอะไรเพื่อแสดง จงรักภักดีต่อความจริงต่อความบริสุทธิ์ต่อสิ่งที่ดีโดยโดยความยุติธรรมแต่แทนที่จะทำแบบนั้น เขาตามใจของเขาเอง แสนสามรักผู้หญิงต่างดาวเหมือนอิสราเอลบายหาพระเจ้าต่างๆจากชนชาติที่รอบข้าง หลายครั้งในพระคัมภีร์เดิมจะเปรียบเทียบการนมัสการรูปเคารพการนมัสการพระเจ้าของ คนต่างชาติเป็นเหมือน เล่นชู้หรือล่วงประเวณี เช่นกันกับสามสันทำเขา รักผู้หญิงจากคนต่างประเทศเหมือนชาวอิสราเอลรักพระพระเจ้าของคนต่างประเทศ ขอควาย แซมสันได้รับความช่วยเหลือด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้า แต่ ดูเหมือนว่า ไม่มีผลใดๆกับปฏิบัติหรือความสัตย์ซื่อของเขา อิสราเอลได้พบพบกับได้รับความช่วยเหลือมากมายได้เห็นเป็นพยานที่ได้เห็นฤทธานุภาพของพระเจ้าทำการอัศจรรย์มากมายเพื่อชาวอิสราเอลแต่ดูเหมือนว่าในที่สุด ไม่มีผลในการกระทำของเขาในความเชื่อ ของเขาเช่นกันกับสามสัน งองู ในที่สุดพระเจ้าบรรลุพระประสงค์ของพระองค์ ผ่านแซมสัน แต่สามสันเองไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้า เหมือนพระเจ้าจะทำให้แผนการของพระองค์มีความสำเร็จโดยทาง ประเทศอิสราเอลแต่คนอิสราเอลมากมายไม่ได้รับความรอดนี่เป็นสิ่งที่เราเห็นในโรมบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึง ถึงห้า พระเจ้าจะทำให้แผนการของพระองค์โดยทางอิสราเอลมีความสำเร็จ ในสมัยโบราณ สองพัน ปีที่แล้ว พระเมสเซียเกิดจาก จากอิสราเอล แล้วก็จนถึงทุกวันนี้พระเจ้ายังมีแผนการสำหรับอิสราเอลถึงแม้ว่าชาวอิสราเอลน่าจะส่วนใหญ่ทั้งในพระคัมภีร์เดิมในสมัยของพระเยซูจนถึงทุกวันนี้ ชาวอิสราเอลส่วนตัวน่าจะส่วนใหญ่จะไม่ได้รับความรอด แต่พระเจ้ายังจะ ให้แผนการของพระองค์ประสบความสำเร็จโดยชนชาติอิสราเอลแล้วก็เช่นกันพระเจ้าทำให้แผนการของพระองค์มีความสำเร็จเพื่อช่วยกู้อิสราเอลจาก ฤทธิอำนาจการกดขบกดขี่ของชาวฟิลิสเตียแต่ซัมสันเอง เขาไม่ได้รับพระพร เพราะนิสัยของเขา จอจาน ชื่อของซัมสันแปลว่า แสงแดด แม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนในตอนนั้นความมืดมนของยุคผู้วินิจฉัยกำลังจะจบ และวันใหม่ภายใต้การวินิจฉัยของซามูเอลและการก่อตั้งระบบราชอธิปไตย อยู่ใต้โดยเฉพาะอยู่ใต้กษัตริย์ดาวิดจะเริ่มต้นขึ้น ซัมสัน จะปรากฏไม่ใช่ปรากฏซัมสัน จะรับใช้จะวินิจฉัยในเวลาที่มืดมน แต่ดังอย่างที่เราได้ยิน ช่วงเวลาที่มืดที่สุด ที่ มืดที่สุด อาจจะเป็นในในชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น อาจจะเปรียบเทียบกับนี้กับสามสันเป็นเวลาที่มีความมืดมากมายในอิสราเอล แต่พระอาทิตย์เกือบจะขึ้น ซามูเอลน่าจะเกิดในช่วงเวลาของสามสัน แล้วซามูเอลจะเป็นคนที่จะเป็นผู้เผยพระวจนะและผู้วินิจฉัยที่ดีที่สุด จะให้ชาวอิสราเอลกลับคืนดีกันกับพระองค์ มากกว่าผู้วินิจฉัยคนอื่น และในที่สุดจะตั้งราชอาณาจักร ที่หลังจากซาอูลจะเป็นอาณาจักรของกษัตริย์ดาวิด ที่จะเป็นพระพรสำหรับอิสราเอล ใน บทที่สิบห้าข้อที่บทที่สิบสามข้อที่ห้า เราเห็นว่าพระเจ้าตรัสว่าเขาจะเริ่มช่วยกู้คนอิสราเอลให้ให้ ให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตีย การกดขี่จากคนฟิลิสเตีย เกิดขึ้นระยะเวลาสี่สิบปีแซมสัน วินิจฉัยยี่สิบปี แล้วก็เป็นช่วงช่วงเวลาเดียวกันกับ บุโรหิตเอลี แต่เป็น กลุ่มสุดท้ายที่จะกดขี่อิสราเอลในช่วงเวลาของ ผู้วินิจฉัย เมื่อเราเรียนรายละเอียด ของชีวิตของสามสัน จะเล่าเรื่องราวนี้ จะเกิดขึ้นในมีสามตอนสามตอน ที่จะ ที่จะเห็นในบทที่สิบสาม คือการเกิดของสามูของของสามสัน แล้วในบทที่สิบสี่ถึงบทที่สิบห้าเป็นการแต่งงานกับหญิงชาวฟิลิสเตียคนหนึ่งและสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น แล้วก็สุดท้ายในบทที่สิบหกเป็นความสัมพันธ์ของสามสันกับผู้หญิงฟิลิสเตียอีกคนหนึ่ง และ คนหนึ่งสองอีกสองคนแล้วก็คนหนึ่งมีชื่อเดลีลา เราจะเริ่มต้นกับการเกิดของสามสันที่เราพบในบทที่สิบสาม ชีวิตของสามสันเริ่มต้นด้วยความหวัง ด้วยความหวัง กอไก่ ในบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งนี่เป็นวัตถุจักรแห่ง แห่งละทิ้งความเชื่อครั้งที่เจ็ดและครั้งสุดท้ายที่เราจะพบในผู้วินิจฉัย เราเราได้เห็นวัตถุจักรอื่นในบทที่สามสองครั้งสองรอบบทที่สี่บทที่หกข้อที่แปดข้อที่สิบแล้วก็ก่อนผู้วินิจฉัยหลักทุกคนจะเล่าเรื่องแบบนี้ และในรอบนี้สิ่งที่เราควรสังเกตคือไม่มีการเอ่ยถึงการกลับใจใหม่ของอิสราเอล พระเจ้าจะทรงช่วยกู้อิสราเอลเพราะความเมตตาและความสัตย์ซื่อของพระองค์เท่านั้น ไม่ใช่เพราะการกระทำดีของอิสราเอล จนกระทั่งเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือและเขาไม่ได้กลับใจเสียใหม่แต่เป็นเพราะความเมตตาและแผนการที่ดีของพระองค์ที่จะให้อิสราเอลพร้อมสำหรับ ระบบกษัตริย์ ต่อไป ซัมสันเกิดพร้อมโอกาสดีทุกอย่างที่จะเป็นคนที่ยำเกรงและรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ ในผู้วินิจฉัยหลัก เราเห็นว่าคนที่ดี ที่ดีที่สุดอาจจะเป็นออฟดีเอล แต่เมื่อเราเห็นจุดเริ่มต้นการเกิดของสามสันเราอาจจะเห็นว่าสามสันมีโอกาสที่จะเป็นไม่ใช่แย่ที่สุดแต่จะเป็นผู้วินิจฉัยที่ดีที่สุด ถ้าเราจะเปรียบเทียบเป็นเรื่องน่าสนใจถ้าเราจะเปรียบเทียบ ชีวิตในวัยเด็กของสามสันกับชีวิตในวัยเด็กของเยฟตา เราได้บอกแล้วว่าเยฟตาและสามสันเป็นเหมือนคู่เพราะว่าทั้งสองเป็นผู้วินิจฉัยที่ที่มีความสำเร็จในการต่อสู้แต่ไม่มีความสำเร็จเลยในผู้วินิจฉัย แต่ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับเยฟตาเราอาจจะ สงสารเยฟตาเพราะว่าเขาเป็นลูกของโสเภณี แล้วก็พี่ของเขาขับให้เขาออกจากบ้านของเขาบอกว่าจะไม่มีส่วนในมรดกกับพี่ แต่สามสันไม่ใช่แบบนี้ สามสันมีพ่อและแม่ที่รักพระองค์ แล้วก็ตั้งแต่เขาเป็นเด็กเล็กเป็นเขารู้เป็นแผนการของพระองค์ว่าเขาจะเป็นคนที่จะช่วยกู้อิสราเอล เราเห็นว่าในแรกที่สอง พ่อแม่ของสามสัน มีความเชื่อและพร้อมที่จะเชื่อฟังพระองค์ เราเห็นว่าแม่ของสามสันเมื่อทูตของพระยาเวห์แล้วก็เราได้พูดเกี่ยวกับทูตทูตของพระยาเวห์ก่อน และเราจะเราจะสังเกตว่าทูตของพระยาเวห์มาปรากฏกับแม่ของสามสัน แล้วก็พ่อของสามสันมีชื่อมาโนอา แต่เมื่อ ทูตของพระยาเวห์ปรากฏครั้งแรกจะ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 พูดกับ แม่ของสามสันเท่านั้นแม่ของ ภรรยาของมโนอาไปไปพูดกับสามีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้ว่านี่เป็นคนที่มาจากพระเจ้า แล้วก็เมื่อมโนอาได้ยินมโนอาเชื่อแล้วเขาเข้าอธิษฐานว่าพระยาเวห์ทูตของพระยาเวห์จะมาพบกับเขาอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามโนอายังไม่ได้เข้าใจว่าเป็นทูตของพระยาเวห์ และพระเจ้ายินดีที่จะตอบคำอธิษฐานของมโนอา นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นในข้อที่แปดถึงข้อที่เก้า และในข้อที่สิบสอง ให้เราอ่านในข้อที่สิบสองเมื่อทูตของพระยาเวห์ มาพบกับเขาอีกครั้งที่สองมโนอาจึงกล่าวว่าเมื่อถ้อยคำของท่านเป็นจริงแล้วชีวิตของเด็กนั้นจะเป็นยังไง และเขาจะทำอย่างไร เขาเชื่อทันทีเขาเชื่อว่าสิ่งสิ่งที่ทูตของพระยาเวห์ พูดแล้วจะมีความสำเร็จ เราอาจจะเปรียบเทียบกับ คนอื่นที่พบกับทูตของทูตพระยาเวห์หรือทูตสวรรค์ที่ประกาศมีข้อความที่พิเศษที่มาจากพระเจ้าโดยเฉพาะเกี่ยวกับลูกที่จะเกิด ตอนแรกเขาไม่ได้เชื่อเช่นซารา ภรรยาของอับราฮัม เมื่อทูตของพระยาเวห์มามาบอกว่า ในเวลานี้อีกหนึ่งปี ในฤดูนี้อีกหนึ่งปี ซาราจะมีลูกซาราตอบยังไง หัวเราะไม่เชื่อ หรือเราอาจจะเปรียบเทียบกับเซคาเรียที่เป็นพ่อของ ยอห์นให้รับบัพติศมา เมื่อทูตสวรรค์มาพบกับเขาในพระวิหารในลูกาบทที่หนึ่ง เขาไม่ได้เชื่อ แต่มโนอาเป็นคนที่เชื่อและพร้อมที่จะเชื่อฟังเหตุผลที่เขาอยากให้ทูตของพระยาเวห์ปรากฏครั้งที่สองคือว่าเขาอยากรู้ว่าเราต้องทำอะไรดีเขาเขาเขาอยากเชื่อฟังพระเจ้าในทุกเรื่องทุกที่ และเมื่อทูตสวรรค์หายไปแล้วก็มโนอาเข้าใจว่านี่คือพระยาเวห์ทูตของพระยาเวห์หายไปแล้วก็มโนอาเข้าใจว่านี่เป็นทูตของพระยาเวห์เขากลัวว่าเขาจะตายแต่เป็นแม่ของสามสันที่มีความเข้าใจในฝ่ายจิตวิญญาณเข้าใจว่าถ้าอย่างนั้น ทูตของพระยาเวห์จะมาไม่มาพูดกับเขา เขาเข้าใจว่านี่เป็นพระคุณของพระองค์ที่เขาต้องรับ เขามีพันธกิจพิเศษที่เขาต้องทำเพื่อพระองค์ ในคอควาย เราเห็นว่าอีกครั้งทูตสวรรค์ของพระยาเวห์มีบทบาทที่สำคัญในตอนเวลาของผู้วินิจฉัย เราได้พูดเกี่ยวกับทูตทูต ของพระยาเวห์เราไม่ต้องดูรายละเอียดแต่สำหรับคนที่อยากอยากเรียนต่อในวิชานี้ในหัวข้อนี้ บทบทนี้เป็นบทที่สำคัญให้เราเห็นถึงพระลักษณะของทูตของพระยาเวห์ ให้เราอ่านในบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดที่สิบแปด มาโนอาถามทูตของพระยาเวห์ว่าท่านชื่ออะไรเพื่อว่าเมื่อถ้อยคำของท่านเป็นจริงแล้วเราจะได้ให้เกียรติท่านแต่ทูตของพระยาเวห์ตอบเขาว่าถามชื่อเราทำไม เชื่อเราก็อัศจรรย์เกินความเข้าใจของเจ้า จะเปรียบเทียบกับเมื่อทูตของพระยาเวห์มาพบกับยาโคบในปฐมกาลบทที่สามสิบสอง บุรุษนั้นจึงว่าเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปแต่จะเรียกว่าอิสราเอลเพราะเจ้าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และได้ชนะ แต่ยาโคบจึงถามบุรุษนั้นว่าขอท่านบอกข้าพเจ้าว่าท่านชื่ออะไรแต่ตอบสนองเหมือนกันคำตอบของทูตของพระยาเวห์คือไม่ต้องถาม บุรุษนั้นกล่าวว่าทำไมเจ้าจึงถามชื่อชื่อเราแล้วก็อวยพรยาโคบที่นั่น แล้วถ้าเราจะอ่านต่อในข้อที่สิบเก้า โดยเฉพาะข้อที่ยี่สิบเขาถวายเครื่องบูชากับพระยาเวห์และเมื่อเปลวไฟจากแท่นบูชาพลุขึ้นไปสวรรค์ทูตของพระยาเวห์ก็ขึ้นไปตามเปลวไฟแห่งแท่นบูชา ขณะเมื่อมาโนอาและภรรยาคอยดูอยู่ และพวกเขาก็ สบหน้าลงถึงดิน เขานมัสการพระยาเวห์ พ่อแม่ของซัมซัมสัน เป็นคนในสมัยนั้นเราพูดตั้งแต่จุดเริ่มต้นของผู้วินิจฉัยเราเราไม่ควรคิดว่าไม่เคยมีวันในอิสราเอลที่ทุกทุกคน ละทิ้งความเชื่อในพระยาเวห์พ่อแม่ของซัมสันเป็นสองคนที่ยังซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญาที่พระเจ้าให้กับอิสราเอล เราเห็นว่าซัมสันจะเป็นนาสีตั้งแต่ นาสีแต่พระเจ้าตั้งแต่เกิด นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นในข้อที่ สี่ ข้อที่ ห้า ข้อที่ สิบสี่ นาสีเป็นอะไรในโน้ตของเราเราจะอ่าน จาก Bible Knowledge Commentary อาจจะสรุปอย่างที่ดี นาสีหมายถึงคนพวกหนึ่งที่พบตัวที่ ที่บนตัวไว้และแยกตัวออกเพื่อพระเจ้า คนพวกนี้จะไม่ยอมดื่มเหล้าเลย และจะไม่ตัดผมเลย รวมทั้งหลีกเลี่ยงจากการเกี่ยวข้องหรือสัมผัสกับซากศพหรือคนตาย การบนตัวของตนพวกนี้จะมีระยะเวลาที่จำกัด แต่ในกรณีของสามสันเขาจะต้อง เป็น เขาจะต้องเป็นอยู่ตลอดชีวิต ของเขา แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือว่า แม่ เมื่อท้องกับสามสัน พระเจ้าบอกว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์เลย นี่เป็นสิ่งที่ให้เราเข้าใจว่าชีวิตของสามสันเริ่มต้นเมื่อไหร่ เมื่อเขาเกิดไหม ไม่ใช่เมื่อเขาเกิด แต่เมื่อเขาอยู่ในท้องของแม่ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตของสามสัน แล้วเขาต้องเป็นนาสี ไม่ใช่ตั้งแต่เกิด แต่ตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่ เราเห็นต่อไป กำลังของสามสันไม่ได้มาจากการเป็นนาสีเท่านั้น แต่มาจากฤทธิ์อำนาจพิเศษที่มาจากพระวิญญาณของพระยาเวห์เราเห็นในข้อที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบห้า พระวิญญาณของพระองค์ประทับอยู่กับสามสันตั้งแต่เขาเป็นเด็กหรือตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่น สิ่งที่สามสันทำในบทที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ที่เราจะเรียนตามหลัง จะเป็นเหมือนว่าเขาเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เขาเป็นเหมือนซูเปอร์แมน มีมี แข็งแรงแข็งแรงมากกว่าคนธรรมดา แต่เราไม่ควร มีภาพในในในสมองของเราว่าในความคิดของเราสามสันเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อใหญ่มาก คิดว่านี่เป็นนี่เป็นภาพที่นึกออก แต่แรงของสามสันไม่ได้มาจากกล้ามเนื้อที่ใหญ่ แต่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็พระวิญญาณนี่บอกว่าเมื่อเวลาพร้อมที่สำหรับแซมสันจะทำสิ่งที่เขาต้องทำพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเขา แต่ พระวิญญาณอาจจะออกจากเขาด้วย ไม่เกี่ยวข้องแบบเป็นนาสีเท่านั้น เพราะว่านาสีคนอื่นไม่มีแรงแบบนี้ ซามูเอลจะเป็นนาสีเหมือนกัน แต่ซามูเอลไม่ไม่แรงแบบนี้ นี่เป็นสิ่งเฉพาะที่มาจากพระวิญญาณของพระองค์ เพื่อพระเจ้าจะให้แผนการของพระองค์มีความสำเร็จ